สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้ เมนูแมวพามา ชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ กับอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะคะ บรรยากาศนี้เลยค่ะ หลังฝนตกจ้า ขับรถเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยจ้า เฮ้ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แป๊บนึงนะคะ กับบรรยากาศนี่ค่ะหลังฝนตกห้วยเสนงนะคะ น้ำก็ใกล้แล้วใกล้จะล้นแล้วนี่ถึงขอบนี่แล้วนี่ ลงไปชมกันสักหน่อยดีกว่าไหม ว่าถึงไหนแล้ว กับร้านค้านะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ไปจอดชมข้างบนกัน นี่ค่ะผาเขื่อนนะคะ เด็กๆก็มาตกปลากันเนาะ มาหาปลาหลังฝนตกนะคะ ห้วยเสนง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเนาะเห็นเขามี ทอดแหหาปลาท้ายเขื่อนเนาะมากันเยอะเลย ที่เรามาดูกันก่อนเมื่อวานเนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็ มีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามาหาปลากันเยอะเลยหลังฝนตกพายุถล่มเมื่อคืนเนาะ สายๆนี่9 โมงเพิ่งหยุดแล้ว กับบรรยากาศนะคะ น้ำแรงขึ้นเนาะวันนี้เปิดเยอะขึ้นน้ำเกือบล้นห้วย เกือบถึงถนนนะที่ล้นเมื่อปีที่แล้วเนาะ วันนี้เขาก็มาตกเบ็ดหาปลาวันแหกันค่ะ ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปเที่ยวตลาดเขียวกันดีกว่า ไปแล้วจ้า พามาชมเล็กๆน้อยๆนะคะพอดี ตอนนี้เขายังไม่ได้หว่านเนาะ ปลามันยังไม่ขึ้นโอเคค่ะ มาแล้วมาแล้วฝนตกยังไงก็ต้องมาตลาดเขียวหยุดแล้วนะคะฝนฟ้า ไปหาอะไรกินกันกาแฟไข่ลวกนะคะ รอฝนหยุดกว่าจะได้ออก ไปหาอะไรกินตลาดเขียวกันละค่ะ นี่เลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินเที่ยว หาของกินกันนะคะกาแฟและไข่ลวกกันนะคะ ดีแฉะดีมาก เดินกันนะคะ